มายามอ้ายทรายครับ อ้ายทรายได้ยินข่าวว่าผิดกันกับเมีย นะครับเมียแต่ง กระเป๋าให้หอบเสียหอบผ้า มันนอนอยู่หน้าสั่นนอนหน้าเกี่ยวเขางานโรงพยาบาล จักไปเฮ็ดบ่ไปเฮ็ดครับดีเจก็บ่ไปจัดครับ ให้ได้ ลงมาหอดแล้วมา ถามข่าวถามข่าวอ้ายทรายครับโอ้สิแม่นเถียงนี่นะมึงส่งรถเพิ่นจอดอยู่แต่ลุมเถียงอยู่ ใส่โน่ ให้เขาเจ้าเพิ่นครับปลูกหอมมะลิลมระเนระนาดครับ ฟังนี่ยังเป็นกคหกต้นเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับฟังเป็นกคหกต้นเตี้ย ไอ้ ใส่นอบัดนี้นอเห็นตะรถกับเถียงครับ เบิ่งใจอายก่อน ผิดกันกับพี่นางพี่นางไล่หอบเสียหอบผ้าหนีมา นอนอยู่หน้าสั่น สี่คืนหาคืนบ่คืนบ้านครับอยู่ใส่นอบัดนี้อ้ายอยู่ใส่นอ โอ้อยู่ใส่นอบัดนี้นอ เห็นตะรถครับพี่น้อง ตายตายตาย ใส่นอ ตายมิดอิ่มซิมครับเถียงกระได ลงมาไอ้ไส้ก่อนครับโอ้ตายตาย คือสิผิดกันแห้งอยู่เบิ่งส่งกระไดบ่เห็นหน้าเห็นตาเลยครับ ฮะ เสียงโคกโคกก็เสีย ฮะไอ้อึ้งบ่น่ะ โอ้ สิแมนอยู่ว่าเกี่ยวเขาอยู่ทวนทวนอยู่ผู้เดียวพุ่นพี่น้อง โอ้โอ้ ไอ้ เฮ็ดหยัง มุบไม้มุบไม้อยู่พูนพี่น้องเดี๋ยวยางลงไปหาแล้วเบิ่งก่อน ตายตาย โอ้ นาว่าสันเป็นสิบเป็นเศร้าให้มาเกี่ยวเขาผู้เดียวแต่รู้ตัวศาสตร์อ้ายเถอะบัดน่ะ คือได้เกี่ยวผู้เดียว เฮ้อ
เดี๋ยวผู้เดียวแล้วจ้างเฮ็ดหยัง
เออเอา มันสิบินติเงินน่ะนะบ่จ้างเขาแน่จ้างมาซอยนี่เป็นหน้าเป็นสิบเป็นเศร้าอะไรสิเกี่ยวหมดตี
ไปบอกเขามาเกี่ยวซอยแล้วบ่มีผู้ใดมา
เขาคือบ่มา
เอาก็บอกเขามาซอยซื่อๆเขาบ่มานะ
โอ้อีพอ ไปบอกไม่ซอยหมายความว่าบอกซอยแล้วก็เอาเงินให้เขานำ
จ้างนะ
อืม
จ้างเป็นบ้าตายให้หยัง ก็เสียดายเงินนะเนาะชั่วตายแท้
โอ้ย โอ้ยพอ
หาเฮ็ดหยังน่ะเหินน่ะน่ะ
พอพออันน้าเจ้ามดนี่
หาไว้ใส่เจ้าของตัวเนาะจะจ้างตายห้ามหยัง
เจ้าสิบ่แล้วสงกรานต์บุญติล่ะ <laughs> เจ้าจะผู้เดียวเจ้าเนี้ย
โอ้ยเลี้ยวมาเขาพรรษาผู้เก่าเปียง
โอ้เป็นหายเป็นเฮือนหายหนีข่าวใจบ่ดีสนก ว่า
ยัง
พี่นางว่าผิดกันกับพี่นางพี่นางก็แต่งเสียแต่งฝ่ายมานอนอยู่เถียงผู้เดียว มานอนอยู่นาเวียกก็บ่ไปเฮ็ดงานก็บ่ไปเฮ็ดแท้ ห้อยห้อยห้อย ตายตายตายคอยโอ้ยตายยาขาหยายุ่นยังอยู่แต่ลุมเถียงนั้นเสียซะเนาะสนก เมาแล้วดีใจอยู่ยังยังเห็นอยู่เนาะยังมาเกี่ยวเขาเลยอยู่เนาะ
มันเป็นแผนมันเป็นแผน
แผนยัง
แมลงมาเบิ่งเปียง
ไปยัง
โอ้ย อีหนูเต็มนะ
<laughs>
ตาเบิ่งโลด
โอ้
นัดไว้เบิดแล้ว
ผิดกับเมียสั่นพี่น้องว่าไปถามพี่นางว่าจักกายจะไปใส่จะมาน้ำหาเบิ่งเด้อสั่นแต่งเสียแต่งผ่ายกันโอ้บ่ได้แต่งให้แต่งเอาเองแล้วก็ออกมาอยู่หน้าสั่นนำไปเบิ่งดูอยู่หน้าพุ่นล่ะสั่นว่า
ยามมื้อเว้นก็ทำเป็นเกี้ยวเข่าซื่อนี่ล่ะ
โอ้เอาเรายังมาคืนเด้
ยามมื้อคืนนี่ <laughs> แม่เงินจ้างค่าจ้างค่าจ้างไว้นี่ล่ะ
เออแพงเงินจ้างไว้ไว้ไปเลาะไปเที่ยวอีหนูเด้อเพิ่นน่ะ ผู้สาวคาราโอเกะเจ้าเนาะเพิ่น โอ้เข้าไหมมันก็สิ เจ้าบ่ได้ศาสตร์มานำติพี่
ฮะ
บ่ได้ศาสตร์มานำบ่
เอามายังสัก
ศาสตร์ไหม
เอามาให้ยัง
อ้าวมานอนแล้วเนาะ
นอน
เจ้าเบิ่งเข่าเจ้าดูหน่อยไหม มันคือขยันมันคือขยันนอนนี่
เดี๋ยวมันเมียแกมันนอน
<laughs> อันทั้งนี้พี่น้องอันเชียงเอื้องเจ้าอยู่นี่เป็นเขาเจ้าเด้ครับเด้อเป็นเขาเจ้าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับบ่แม่นกหกต้นเตี้ยเด้ นะครับมื้อนี้ หน้านุ่มวดเองเนี่ยไปเบิ่งที่ที่เกี่ยวนะครับสองธงแล้ว บ่ล่มครับพี่น้องบ่ล่มอีหลี ความประทับใจคิดว่าที่ได้เขาเพิ่มหลายเติบอยู่ว่าเท่าไป นะครับเป็นนี่ยังที่แบบดีใจครับพี่น้องทุกปี เอากหกไปใส่โอ้ บ่ได้เข่าครับล่มจุ่มน้ำ ปีนี้ก็เลย มาถามข่าวไอ้เบิ่งก่อนนะว่า ปลูกกหกพอดีเราออกมายามเราเบิ่งสะดอก คิดอยู่ได้ขี่รถมาโอ้ยไปหอดเถียงแล้วไปกินอึงตึงอึงตึงอยู่ในเสียงแล้วสิกล้าเขาไปเอิ้นแล้วบ่สะดอก แต่ก็ยังดีใจอยู่ครับเขียดให้เมียกับทำทามา เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำพอได้อยู่
เดี๋ยวแม่ แต่จะทายอยู่นาน สร้างภาพประเกียงให้
เอาข่อยมายามเจ้า เจ้าเนี่ยเนาะเอ้ย ข่อยมายามเจ้าก็เป็นห่วงพี่นางว่าใจบ่ดีว่าเจ้าหนีมาอยู่หน้าน่ะนะ
ยามก็มาเที่ยวซอยกันสนมอดตายจะถ่ายวิดีโอผู้นั้นถ่ายวิดีโอผู้นี้
เพิ่น เพิ่นนั้น เพิ่นนั่นบ่อยากจ้างขันมาซอยซื้อมาซอยแล้วเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี แล้วทั้งหลายนั่นเด้อมาซอยแล้วเกี่ยวเขาแน่ เงินน่ะเราบ่จ้างสารวาน่ะ
ไปจ้างยังบูมีบ่น้ำใจนั่นมีบ่ อันนี้ก็ถือเกี่ยวมาโลด
น้ำใจน่ะเพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่แต่ว่ายามเพิ่นกลับบ้านรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นหมดเพิ่นจะเอาน้ำใจเติมเมื่อได้บ่
บ่ได้ก็จูงกลับ
ม่วนบ่เกี่ยวเขาอ่ะ โอ้ขับวางในนาบ่ได้ครับพี่น้อง กะย้อนบ่แนะนำ คนมาเกี่ยวนาเราล่ะ
เว้าดีฮะมีตายแต่เว้าบ่เฮ็ด
เขางามแถววะ
เว้า กรรมนี่ยัง
ฮะ เป็นเด้เป็นไอ้บอกอยู่ซื่อๆคือเฉียวทั้งเทิงแล้วบ่อยู่ครับ อยู่มองมองแม่งๆคือไทบ้านไทเมียงเขาอยู่บ่เป็น บืนบกบืนบากครับรู้ตัวศาสตร์ให้ พี่นาก็สิได้เงิน
เป็นบ่เข้าน่ะ
พี่นาก็สิได้เงินผู้เฒ่าแล้ว
กินก็บ่ได้แต่ว่า กินแต่แห้งอื่นได้ซะใดก็บาปวะ
เออ ถูตะกี้สักใครจะสิสอบไปเป็นอย่างเนาะงานพยาบาลน่ะเนาะ มาเฮ็ดนาหลุดกันแล้วแล้วก็แล้ว
เอา เฮ็ดแต่น้าอย่างเดียวก็บ่กุ้มกินแล้ว
นี่คือ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับหน้าแปลงนี่ มูลค่าตอนนี้โอ้ประมาณยี่สิบสามสิบล้านน่ะสิได้แล้วนะครับ
สาธุ
ซื้อไว้ประมาณเนื้อที่มัน ร้อยเท่าไหร่ก็ร้อยกว่าไร่นะเนาะ
แหน่เบิ่งภูเขาหน่วยใหญ่ๆบ่น่ะเห็นภูเขาหน่วยใหญ่ๆนั่นน่ะ
โอ้น้าเจ้าไปฮอดพุ่นติพี่
แล้วก็นัดเนี่ยหลังกอกล้วยไปเนี่ย
เออเออเออ แม่นเหมือนแม่นเหมือนตัวน่ะ
แมนเบิด
น้าเจ้า
เอาผู้อื่น
โอ้อยากคุยดอก
เอาผู้ฟ้ามัน
เออ
ว่าไงไพศาล
เออแล้วอยากเว่าสู่ฟังพี่น้องครับว่า หลังจากป้ากล้วย
นาแถวนี้มันกว้าง
<laughs> หลังจากป้ากล้วยไปนี่แม่นมัดครับพี่น้องแต่ว่าแม่นหน้าเรากับแม่นหมดหน้าพื้นเดี๋ยวมันสิคำก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิบ่เห็นแสงเดี๋ยวสิพายางลงไปเบิ่ง
เจ้าไปเบิ่งเขากอเตี้ยพุ่นไป
กกหกต้นเตี้ยครับนี่ อ่าปีนี้ผมได้เอาแม่พันธุ์มาเนี่ยบ่ได้ปลูกไว้หลายหม่องเราก็บ่ให้ไปหลายครับเอามาเฮ็ดไว้แต่พื้นที่จำกัดย่านมันบ่ดีย่านพี่น้องคันเอาไปขายว่าดีย่านว่าให้ได้นะพี่น้อง ก็เลย ก็เลยนี่แหละครับแปลงหนึ่งกับแปลงแปลงของเชียงอึ้งนี่แหละครับแล้วก็หน้าน้องชาย แล้วก็หน้าเจ้าของอยู่ชัยภูมิครับขยายไว้ก็ ถ้ารวบรวมนี่ก็สิได้อยู่ดอกครับประมาณสามสิบตัน คิดว่านะครับเพราะว่าผลผลิตโอ้แตกต่างครับมื้อนี้จ้างคนขนาดเกือบยี่สิบคน บ่ไปหนามาหลังครับพี่น้องมันหนา แต่ห่วงกันหนักอีหลีอันนี้ยังหอมมะลิใหญ่
หอมมะลิ
อันนี้หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเป็นข้าวเจ้า ของศูนย์อุดรนะบ่
ของศูนย์อึ้ง
เอาเฮ็ดเองติเฮ็ดเองติพอ เฮ็ดเองติ
ซื้อซุปปีหลายเขาอยู่เล่ามา
เพิ่นไปเพิ่น
ประหยัดไกประหยัด
เพิ่นบ่ลงทุนซื้อครับเพิ่นตักเอาอยู่เล่าครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งครับ ไปเอาละลงไปเบิ่งพาเบิ่งนะ
ต้นเตี้ยน่ะแม่นเบิด
นี่ครับพี่น้องอันนี้คือข้าวเจ้านะครับสองไห้มีสองไห้ติข้าวเจ้า เห็นปะ
ฮะ
สองไห้นี่บอกข้าวเจ้า
ข้างล่างอีกไฮนึงแต่มันเด่นอยู่ดอกมันสิเตี้ยกว่าหมู่
นี่ก็ข้าวเจ้าครับเราก็บ่ล่มเท่าไหร่ครับตรงนี้แต่ว่าฟังติดเถียงเห็นลมอยู่ เดี๋ยว พาลงไปสัมผัสกคหกต้นเตี้ย นี่ครับพี่น้อง บ่มีลมครับ นะครับรับประกันแล้วว่าบ่มีลม นะครับแตกต่างเด่นครับ หน้าของเชียงอึ่งนี่บ่มีปนนะครับพี่น้องบ่มีพันธุ์ปนที่ต้นมันสูง สูงเด่นขึ้นมากกว่าหมู่นี่บ่มีเลยครับ พอดีพี่น้องบ่ลมหลาย นะครับนี่ แม่นหมดครับพี่น้องผลผลิต กล้าการันตีเลยว่า ได้หลาย กว่ากคหกสายพันธุ์เดิมแน่นอน นะครับการันตีเลยว่าได้หลายกว่า แน่นอนนะครับ แต่รู้ตัวศาสตร์มาเกี่ยวขออยู่ผู้เดียวพี่น้องจนมืดจนค่ำแล้ว แม่นเหมือดขับนี่เวิร์งหน้าเพิ่น ครับ ขยันขยันแม่นเล่านี่แหละครับพี่น้องเห็นงานโฮมกันก็ได้ โดดจากงานโรงพยาบาลกับไปวิทยุโดดจากวิทยุก็ลงไห้ลงสวน นี่เห็นไหมครับทางนี้กับแมน ฝั่งนี้กับแมนมัดครับผุนพี่น้องจากต้นไม้ฟังผุน ตามแนวไปเลยครับสุดป่ากล้วย อ้อมขึ้นมานะครับ ฟังที่เห็นทางนี้ ทางหน้านั่นบ่แมนเด้อครับพี่น้องนั่นบ่แมนกคหกต้นเตี้ยครับ ของเสียงอื่นมีแต่นี่ครับอ้อมมานี่ อ้อมมานี่อ้อมมานี่ อ้อมไปเชียงนี่ เป่งน้ำบ่ตกครับ น้ำก็ยังไหลอยู่ นะครับนี่ เป่งน้ำออกจาก สวนน้ำก็ยังไหลเข้ามาอยู่ตลอดนะครับ นี่นะจะเป็นพันธุ์อื่น นะครับ พี่น้องเอานี่เป็นข้าวเจ้าครับนี่เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิครับเบื้องต้นแตกต่างว่าพี่น้อง นะครับเบื้องต้นสองฝั่ง นี่นะครับใส่กัน อันนี้นะจะเป็นข้าวเจ้าหอมมะลิครับเป็นขนาดต้นอันนี้คือเป็นโกหกต้นเตี้ยอยู่หน้าเชียงอึงนะครับ
หาจ้างคนกับด้อยโคตรแมงเลยเนาะ นอนนี่สะบ่เหอนอนเมียเกี่ยวตื่นแต่เช้าๆพุ่นเป็นหยังล่ะเหรอ นอนนี่ล่ะนำเมียแต่เช้าๆโลด
พูดหา
หาผู้ใดก็บ่ได้เนาะ สามร้อยสามบ่เอาสามร้อยห้าสิบเลี้ยงเขาพร้อมก็บ่เอาโอ้ยบ่แม่นบ่เอาดอกเขาเจ้าไปใส่เงินไว้เบิด
ลองว่าสี่ร้อยประกาศลงเฟซมึงดูพอ
สี่ร้อยน่ะ
เออเลี้ยงปล่อยว่าเสีย
เอาสิเฮ็ดหยังนะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเอาขาดทุนเฮ็ดเอาม่วนซื่อๆติ
เออเห็นเอาสะใจ
โอ้ย
แต่เรือตนจัดพี่น้องเอ้ย
จ้างสี่ร้อยก็เหลือตั้งแต่ กับร้อยยิ้มเท่านั้นแหละ
มันแต่เรือตนซาแล้วหลาย อัน
โอ้ยกุญแจบ้านก็บ่เห็นว่าสินอนนี่ก็ได้
เพิ่นว่าจะนอนนี่นอนนานนี่ได้นอนอีหลี เพราะว่าพี่นางแต่งเสียแต่งผ้ามาแล้วออกจากบ้านมาแล้วดีไม่เกี่ยวเขา
ได้กุญแจบ้านบ่เห็น
ที่นอนเกี่ยวเองลึกตื่นเกี่ยวแต่เช้าๆท่านพี่น้องจ้างคนนี่ ปากแข็งดีที่แรกอ่ะ <laughs> บัดว่ามันจะเอาอีหลี หาจ้างบ่ได้พี่น้องวันละพันก็ยากละตอนนี้นะครับเบิ่งส่งก็ได้
มันแรงล่ะสิใต้สปอร์ตไล่เกี่ยวแม่นหล่น
<laughs>
เม็ดงอหมอแตก
สิหากุญแจบ้านซอยแล้วสักก่อน สงสัยจะนอนใต้เตียงกันละเบิ่งส่งนะ กดติดตามช่องดีเจวุฒิสุดสะแนนน้ำแน่กันแล้วกันครับพี่น้อง ของเสียงอึงคนติดตามละลายแล้วล่ะ
ไปห้างอย่างทัน ก็ไปนำมาหลัง โอ้ย หากุญแจบ่เห็น
เถียงหน้าก็เป็นตอนนอนอยู่ครับท่าสิเมผู้ใดมาท่าไอ้
กุญแจบ้าน จะว่าเถอะ
<laughs> เอาถามผู้ทัดสีเถียงหน้าสิก็บ่ให้เว้าถึงกูเนี่ยมาอู้
มันว่าถึงเท่าไหร่นักท้าบ่แล้ว
เขาได้เงินไปป่ะเนี่ย
เรียบร้อย
ถามไปแล้ว <laughs> นี่แหละครับชีวิตเรียงเล่าของเราบางช่วงบางตอนครับพี่น้อง จากอีกอีกหนึ่งมุมนี่นะครับจากงานประจำเพิ่นอยู่โรงพยาบาลจัดรายการแล้วกระโดดมาอยู่ในเฮ็ดหน้า
โอ้ ยเจ้าก็ว่าสิเสาไทยเหรอเจ้าบ่เสาจะเพียงนั่นดิจิโวดเขาสิสอนให้ไปก็สิพาไปนั่งขี่
เพราะว่า
สิเสาปานนั้นแล้วว่าสิเสาไทยปิดแล้วปิดแล้วใช่ไหมล่ะนะ
เพราะว่าเพราะว่าสร้างพุทธิท่าสีให้เราคันได้ยินได้เบิ่งคลิปนี้ควรพิจารณาเจ้าของพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดท่างานบ่เรียบร้อยเอาเงินไปกินแล้ว
มีหลายกว่านั้นสิเว้าอีกว่าสิเว้าพื้นคน
เออจะมีเว้าเพื่อนอีกติไปครับสิไปฟังว่าเราสิเว้าพื้นผู้ใดสู้ฟังอีกพี่น้องสงสัยมองนี่
เกี่ยวเขา
สงสัยมองนี่ห้องครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเห็นน้องมายามที่แหละครับความเป็น
ห้องครัว
อ้ายชายเพิ่นก็ต้องฮักต้องห่วงน้องยันบ่ได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นสิเปิดแล้วก็ เฮ็ดกับข้าวสู้น้องสู้นุ่งกิน
ห้องครัวหางติ
บ่แม่นห้องครัวติ
ห้องขี้นะเห็นบ่ช่วง
โอ้ เสียงบ่ดีเอ้ย รวมสิมาเปิดไว้กับข้าวสู้กินเอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สมีสักก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันไหม ให้เสียงเราขี่สักก่อนพี่น้อง
เอาว่าสิเว้าพื้นคนสู้ฟังบ่ฟังเลย
บ่ ไปก่อนสวัสดีครับ